เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverZone อีกแล้วนะครับและในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเป็นกิจกรรมสายฟรีนั่นเองนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าสายฟรีเดือนนี้ก็ จะมีกิจกรรมเข้ามาเยอะมากๆแล้วก็จะเป็นเดือนหน้านะเดือนกุมภาพันธ์นะครับประมาณเริ่มต้นก็คือต้นเดือนเลยวันที่5กุมภาพันธ์ก็จะมีกิจกรรมสายฟรีแจกเยอะแยะมากมายเลยซึ่งสายฟรีอย่างเราเนี่ยไม่ควรพลาดทุกกิจกรรมนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะมีของรางวัลอะไรมั่งบอกเลยว่าโคตรจะเยอะนะของรางวัลใหม่ แล้วก็ของฟรีเนี่ยโอ้โหแต่ละอันน่าสนใจทั้งนั้นเลยซึ่งเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเรารับได้ยังไงบ้างแล้วก็แต่ละชิ้นเนี่ยไอเทมแต่ละชิ้นเนี่ยมันสวยขนาดไหนโอ้โหบอกเลยว่าสุดจัดนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันดีกว่าอันนี้จริงคือมันเข้ามาตัวเกมแล้วนะครับนี่ก็คือจะเป็นร่วมกิจกรรมฟรี Squad Beat แก๊ง4ปาร์ตี้สุดมันนะครับคุณผู้ชมก็กิจกรรมเนี่ยเริ่มในวันที่4กุมภาพันธ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามันมีอะไรแจกฟรีบ้างในกิจกรรมตัวนี้นะครับซึ่งเราจะได้แบบ ไม่พลาดกันนะคุณผู้ชมครับอย่างแรกเลยก็คือในวันที่4จนถึงวันที่20เนี่ยก็รับไปเลยนะครับเป็นตัวเหรียญตรานั่นเองนะครับไว้โชว์หน้าล็อบบี้อะไรประมาณนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับเหรียญตราแล้วก็จะเป็นปืนตัวนี้ถาวรนะครับคุณผู้ชมครับเอ้ยของฟรีนะครับซึ่งมันเข้ามาหรือยังไม่เข้าใช่ไหมเพราะว่า มันยังไม่ถึงเวลานะคุณผู้ชมครับยังไม่เข้ามาสลับเป็น skin ปืนคอร์สนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ก็รับฟรีไปเลยนะครับตั้งแต่วันที่4จนถึงวันที่20กุมภาพันธ์เลยนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมโดรนขนซับและก็ตัวโทเค็นเนี่ยจะ drop ในแผนที่นะครับซึ่งจะเป็นเว็บกิจกรรมอีเวนต์นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าคือจะเป็นเล่นกิจกรรมแบบ เขาเรียกอะไรเหมือนเกมจับกลุ่มอะครับให้แบบมันหายไปผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันเกมอะไรอะ ก็สนุกดีนะเป็นเว็บกิจกรรมนะครับซึ่งก็เก็บโทเค็นครบตามกำหนดก็รับของฟรีไปเลยทีเดียวนะครับผู้ชมครับแล้วก็ต่อมานะฮะก็คือจะเป็น beat token นะครับคือครับเป็น beat ซ่าท้าชนโทเค็นนะครับก็สูงสุดก็คือ51โทเค็นนะครับแล้วก็ รับไปเลยนะครับเป็นตัว skin ระเบิดนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ตั้งแต่วันที่5ถึงวันที่11เหมือนกันนะครับเริ่มวันเดียวกันเลยนี่เป็น skin ระเบิดตัวนี้ โอ้ก็เอฟเฟกต์ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับเป็นแบบระเบิดธรรมดาธรรมดาแต่ว่าการถือว่ามันน่าจะเล็กนะใช่ไหมนี่โอ้ยใหญ่อยู่นะคุณผู้ชมครับนี่ คล้ายๆอะไรคุณผู้ชมครับโอ้โหไม่เหมือนระเบิดเลยนะครับก็โอ้โหก็เท่ดีนะคุณผู้ชมพูดถึงว่ามันก็เท่อยู่นะของฟรียังไงก็เท่นะครับก็เพียงแค่เดินทางเป็นระยะ 20,000 เมตรนะครับคุณผู้ชมครับก็ไปลองไปเล่นนะครับแค่เดินแค่วิ่งเนี่ยก็ได้รับแล้วไม่มั่นใจว่าขับรถได้หรือเปล่านี่ใครเล่นแล้วก็คอมเมนต์หน่อยละกันแต่มันไม่นับนะตอนนี้มันยังไม่นับเดี๋ยวมันนับในวันที่5นะครับใจเย็นก่อนนะครับคุณผู้ชมและต่อมานะครับก็เป็นกิจกรรมตัวฆ่าศัตรูนั่นเองนะครับล่าศัตรูบู๊แหลกนะครับก็แจกไปเลยนะครับเป็น skin บิ๊กฟุตสุด rare นะครับสวยๆแบบนี้ไปเลยนะครับโอ้ตั้งแต่วันที่8จนถึงวันที่14กุมภาพันธ์กันเลยทีเดียวนะครับก็จะเป็น skin รถบิ๊กฟุตอีกแล้วก็แจกบ่อยเหลือเกินนะครับ skin บิ๊กฟุตนะครับแต่ตอนนี้ก็สวยหรือเปล่าอันนี้ก็เราไปดูกันเอานะครับคุณผู้ชมนี่และต่อมานะครับบีสลั่นสนั่นฟลอร์นะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเล่นกิจกรรมยังไงนะครับแต่ว่าน่าจะเล่นในเว็บกิจกรรมแหละวันที่9จนถึงวันที่20กุมภาพันธ์เหมือนกันเนี่ยก็จะเป็นตัว skin ร่มชูชีพสีชมพูตัวนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับคุณผู้ชมครับก็กลางๆเดือนเลย 12 กุมภาพันธ์ login รับไปเลยนะครับในเว็บกิจกรรมนะครับเว็บอีเวนต์ login ปุ๊บก็รับไปเลยเป็นกระเป๋า spark ฟรีๆนะครับสวยมากตัวนี้สีทองอร่ามเลยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เป็นสายฟ้าด้วยเท่จัดๆเลยนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรม 200 นาที skin นี้เพื่อเธอนะครับเป็น skin กระทะที่แบบเอฟเฟกต์โอ้โหโคตรสุดนะตัวนี้ตั้งแต่วันที่ 12 ถึงวันที่ 20 เช่นเดียวกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ห้ามพลาดจัดเลยแค่ลงไปเล่นแนวครับก็นับเวลา 200 นาทีก็รับไปเลยง่ายๆนะอันนี้ไม่ได้ยากนะแล้วก็จะมีกิจกรรมทองอร่ามคว้าไอเทมแนวรับ skin ปืนฟรีๆกันไปนะน่าจะเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับคุณครับ สามารถรับได้ทุกวันเลยเนาะแค่ลงมาเล่นนะครับแล้วก็กิจกรรม 3 อันสุดท้ายนะครับนี่เลยนะครับวันที่ 12 จนถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์นะก็คือจะเป็นกิจกรรมตัวรับฟรีเป็น skin ตัวกล่องศพเป็นลำโพงตัวนี้ไปเลยฟรีๆนะครับโห แจกหนักจัดเต็มจริงๆเลยนะครับและไม่พอแค่นั้นนะครับก็ยังมีกิจกรรมแจกเพชรนะครับสูงสุดคนละ 20,000 เพชรเลยทีเดียวนะก็คือเป็นกล่องสุ่มที่แบบลุ้นเพชร 20,000 เพชรอ่ะ 19,999 นั่นเองนะครับก็อีกนิดหน่อยก็จะ 20,000 ละก็รับไปเลยนะครับสูงสุดก็คือได้คนละ 23 กล่องกันเลยนะโอ้โหอันนี้ทำยังไงกิจกรรมตัวนี้ก็เป็นกิจกรรมเชิญเพื่อนกลับมานะครับทั้ง3อย่างนี่แหละเตรียม ID ที่แบบไม่ได้ on เกิน 7 วันไว้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหอีกยาวไกลก็เตรียมไว้เลยนะครับก็สมัคร ID ทิ้งไว้ 7 วันก็มาดูอีกทีก็คงจะเล่นได้หมดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็จะรับกล่องไปลุ้นเพชรฟรีๆเนี่ยคุณผู้ชมครับไม่แน่เราอาจจะเป็นคนดวงดีที่จะ ได้ตัวเพชรไปเลยฟรีๆนะครับ ก็มาถึงเซิร์ฟไทยตอนนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะเราไปดูเซิร์ฟนอกดีกว่าตอนนี้ก็คือมีตัวท่าทางแจกฟรีนะครับตัวเป็นตัวท่าทางเต้นโอ้โหน่ารักจัดๆเลยนะครับ นี่กิจกรรมของเซิร์ฟนี้นะครับเป็นเซิร์ฟบราซิลเขาก็มีท่าทางให้แจกฟรีนะครับเรียกว่าแจกฟรีหรือเปล่าเป็นแบบให้ทดสอบฟรีนะครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็นท่าทางที่แบบเต้นทั้งตี้เลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะลองโดดรับไปดูแล้วกันนะครับนี่ได้มาแล้ว 24 ชั่วโมงเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมในนี่แหละคุณผู้ชมครับเป็นของปาร์ตี้ตัวนี้เลยนะครับ4บีทนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับสวมใส่แล้วก็ไปโชว์กันเลยดีกว่าแล้วก็จะเป็นท่าทางแบบเต้นยกทีมนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับนี่เราสามารถเต้นยกทีมได้เลยนะครับนี่เราไปเข้าในตี้คนอื่นดีกว่ามีใครเชิญเข้ากลุ่มไหมเซิร์ฟนี้แบบค่อนข้างเงียบเลยนะผมว่าดูทรงละ เงียบจัดๆเลยนะ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวผมลองส่งดีกว่าโอ้แชทโลกผมยังเชิญไม่ได้นะแต่ว่าเราลองเต้นดูดีกว่าแล้วว่ามันเป็นยังไงนะครับปั๊บนี่เอ๊ะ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  <laughs> โคตรเท่นะครับเซิร์ฟนี้ก็คือให้เราทดสอบเนี่ยฟรีนะครับ24 ชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมครับนี่เดี๋ยวเราจะลองเต้นกับเพื่อนๆในกลุ่มดีกว่านี่ <laughs> โอ้โหคือแบบทุกคนก็มีไงมันก็เลยแบบ ผมไม่ต้องเต้นก็แบบทุกคนก็เต้นเลย กวนจัดๆเลยเนี่ยแต่ละคน <laughs> เดี๋ยวนะก็จะเป็นท่าทางนี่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 กวนดีนะผมว่าเป็นท่าทางแบบ <laughs> เป็นปาร์ตี้อะไรประมาณนี้แหละคุณผู้ชมครับนี่ผมว่าเขาเดี๋ยวเขาก็เต้นถ้าผมไม่เต้นอ่ะปั๊บนี่นี่นี่เห็นไหม <laughs> เฮ้ย อย่างเท่เลยนะนี่เป็นท่าทางแจกฟรีในเซิร์ฟบราซิลนะครับแจกฟรี24ชั่วโมงเนาะไม่ใช่แจกเยอะแค่แบบให้ไปทดสอบให้ไปเล่นกันก่อนนะอันนี้ก็ดีนะผมว่าก็หลายๆคนแบบอยากได้ท่าทางไปก่อนนะบางคนก็เป็นสายฟรีก็อยากทดสอบก็บ้างก็อยากให้เซิร์ฟไทยเข้าแบบนี้บ้างก็ต้องรอดูนะครับว่าเซิร์ฟไทยจะเอามาแบบนี้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมก็นั่นแหละคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นกิจกรรมสายฟรีทั้งหมดนะครับถ้าคุณผู้ชมสงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับแต่ละกิจกรรมก็ห้ามพลาดกันเลยนะครับผมก็อันไหนไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามมาได้จริงๆก็มันไม่ได้ยากอะไรนะแต่ว่าตอนนี้จะถามว่าอาจจะมีคำถามว่าพี่ทำไมผมวิ่งแล้วทำไมมันไม่นับตอนนี้มันยังไม่นับนะมันจะเริ่มนับในวันที่5นะครับกิจกรรมเริ่มวันที่5กุมภาพันธ์นะเพราะฉะนั้นนะอดใจรอไว้ก่อนเลยนะครับสายฟรีนะครับเอาเป็นว่าอย่าพลาดสักกิจกรรมนะผมบอกได้เลยว่าโหโคตรเสียดายเลยนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนจริงๆแล้วนะครับบ๊ายบายครับ
Ain't no luck finding real love. Gotta know where to look. Time moves.